สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแป้ง NWR นะคะ วันนี้นะคะ แป้งก็ไปเจอกล่องสุ่มนะคะ เป็นกล่องลุ้นเงินสดนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ แป้งก็อยากเอามาแกะให้น้องๆทุกคนดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่เห็นเขาบอกว่ามันได้เป็นแบบเป็นของเล่นด้วยนะ ของเล่นเครื่องประดับเนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหมคะ อันนี้แป้งก็ซื้อมาแพ็คหนึ่งนะคะ มันมีทั้งหมด12กล่อง เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ถ้าขายตามร้านทั่วไปนะ ร้านของชำร้านของเล่นทั่วไปก็น่าจะอยู่ที่กล่องละ5บาท ใช่ไหม ใช่ นี่นะ ถ้าขายตามร้านทั่วไปก็จะอยู่ที่กล่องละ5บาทนะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย มุมนี้มีราคาด้วย 5 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู มีทั้งหมด 12 กล่อง มีสีแดงแบบนี้นะคะ สีแดงน่าจะเป็นของผู้ชาย มีสีแดงนะคะ 6 กล่อง แล้วก็มีสีชมพู อ้าว กรรไกรหายไปไหนแล้วอะ แล้วก็มีสีชมพูนะคะ อีก6กล่อง ชมพูก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะคะ เป็นกล่องสีชมพู ก็คล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะสีไหนก่อนดีปีใหม่
สีชมพู
เดี๋ยวเราแกะชมพูก่อนนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเด็กๆไปแกะเล่นกันเองนะ อยู่กับผู้ปกครองดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นของมีคมนะคะ พวกกรรไกร พวกคัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย มาดูกันกล่องแรกเราจะได้อะไร หมดแล้วเหรอ กล่องแรกได้เป็นไม้บรรทัดกับกบเหลาดินสอนะคะ เห็นไหม เป็นไม้บรรทัดกับกบเหลาดินสอนะคะ 5 บาทคุ้มไหม คุ้มไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ ปีใหม่บอกได้อยู่นะคะ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้หรือว่าแปลว่าได้ ลองสีแดงบ้าง
พี่แบมพี่แป้งจะเอาแล้ว
ลองสีแดงบ้างนะคะ
พี่แป้งพี่แบมจะเอา เดี๋ยวรอให้เสร็จ
เอ๊ะ <laughs> นี่เหรอ 5 บาท
คืออะไร คือขนม
เป็นขนมนะคะ อย่าเพิ่งแย่ง
ขนมอะไรอะ
อย่าเพิ่งแย่งแป๊บนึง เป็นขนมนะคะ อะไรอ่ะ อะไรวอชเชอร์ อะไรนะ มันคืออะไรนะ ช็อกโกแลตอะไรนะแบมแบบเนี้ย เนี่ย
นึกชื่อไม่ออก
แบบ
แต่มันต้องแช่ตู้เย็นอ่ะมันจะอร่อยมากเลย
น่ากินนะคะ5 บาทคุ้มไหม
แต่ คุ้ม
คุ้มได้ทอง5 บาทได้ทองนะคะทุกคน
ทองก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวฟัง
สีชมพูก่อน
มีตัง
เอา
รีบ
ชัวร์
สีแดง
ไปเลย
สีแดงอีกกล่องหนึ่งก่อน
มีตังชัวร์
น้องแบมบอกว่ามีตังชัวร์ลองมาดูมีตังชัวร์หรือไม่ชัวร์
แน่ใจ คือทีไรไม่ค่อยมีเฮ้ยมีไหม
เฮ้ย ไม่มี เป็นของเล่นนะคะ
จะเฮ้ยทำไม
ในโค้ดหน่อย
ไม่มีแล้วเป็นของเล่นอะ
อ๋อ
มีพัดลมด้วย
ขอดูหน่อย
เป็นรูปโทรศัพท์
ขอดูหน่อย
คนดูสิ เป็นรูปโทรศัพท์
อ๋อ
เป็นรูปโทรศัพท์
เอามาให้ที
เป็นให้เล่นอย่างนี้
เดี๋ยวเอากล่องที่แกะแล้วลงข้างล่างก่อนมันเต็มโต๊ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูนั่งเล่นรอ
พี่แบมอยากได้ มีคนอยากได้หนึ่งอัตรา
อันนี้เป็นกล่องสีชมพู
กล่องนี้อันนี้ให้ใครอ่ะ
เราจะได้ไหมเนี่ยตังเนี่ย
พี่แป้งหนูชนะแล้วอะ
เขาบอกว่าจะได้ตังด้วยนะคะเห็นไหมมันจะมีแบงค์20เนี่ย แบงค์20แบงค์100แล้วก็แบงค์50อ่ะ เปิดมากี่กล่องแล้วเนี่ย
พี่แป้งหนูได้ตังค์เอ้ยพี่แป้งหนูได้
สี่
หนูชนะแล้วอะ
เปิดมา4 กล่องแล้วยังไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวเราลองแกะสีชมพูก่อนเอาสีชมพูมาหมดเลย อันนี้ลืมให้ดูนะคะอันนี้น่าจะเป็น อะไรอะโยโย่เหรอ โยโย่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอโยโย่
หนูจำ ไม่ใช่จำชื่อไม่ได้ที่ไม่ใช่โยโย่อะพี่แบม
อ๋อที่ดึงดึงอะเหรอ
นะ
เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบนี้เห็นปะ
แต่มันต้องเอาเชือกพันพันพันแล้ว
ไหนเอามานี่ดิ
เห็นไหม
ก็รัดมัน
เอามานี่ดี
เดี๋ยวเราแกะสีชมพูก่อนนะ
เล่นอันนี้อยู่ เดี๋ยวของวางไว้ตรงนั้นก่อน
สาธุ
ใหม่มึงมั่วอันเนี้ยมั่ว
สาธุสาธุ
ไอ้ที่เชือกพันๆแล้วก็รัดอะโยโย่แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่โยโย่มันเล่นอย่างนี้
ใช่ที่เชือกพันๆน่ะมันคือโยโย่ เดี๋ยวเรา
มันแล้วพอมันต้องม้วนม้วนอย่างเงี้ยมันต้องพันพันอย่างเงี้ยแล้วก็ดึง
อ่ะ ให้ทุกคนดูก่อนว่าได้อะไร ได้ไหม
เล่นบ่อย
อะไรอะ
คืออะไร
อะไรอะคุณเธอ
มันคืออะไร สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดโอ้ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะคะช่วงนี้กำลังฮิตเลยสเก็ตบอร์ดนะคะ
ชิ้น พอประมาณนั้น
5 บาทเอาเหอะ
ต่อไปขอกล่องนี้ขอกล่องนี้ เดี๋ยวหนูเอาถ่าน
ไหนเอามาดูดิสเก็ตบอร์ดอะ
สีชมพูสีชมพู สีชมพู
นี่แกะเล่นไปไหนอ่ะ มันจะของมาไว้ตรงนี้
ว้าซ้ำแล้วนะคะแป้งลุ้นอยู่นะคะว่าจะได้ซ้ำหรือไม่ซ้ำสรุปซ้ำแล้วนะคะ
อะไร อะไร
แต่คนละสี
ซ้ำแต่คนละสีแต่ก็ซ้ำปะ
ใช่ มันก็ซ้ำ
เดี๋ยวขอแกะแบบรัวๆเลยนะโอ้ซ้ำอีกแล้วนะคะเป็นสเก็ตบอร์ด
ได้อะไร สเก็ตบอร์ดสีเดิมเลยนี่
ตอนนี้เราได้สเก็ตบอร์ด2อันละ ไปเลยแบมกับใหม่คนละอันไปเล่นหน้าบ้านสเก็ตบอร์ด
เอาใหม่ไปขึ้นรถกันไปขึ้นสเก็ตบอร์ดกัน
โอ้โหชิ้นแค่นี้
ซ้ำอีกแล้วค่ะ
นิ้วโป้งนิ้วเดียว
อันนี้เป็นไม้บรรทัดนะคะ
ได้เยอะเกินไปแล้วไม่ได้อยากได้เลย
กับกบเหลา มาความหวังเราตอนนี้อยู่ที่กล่องสีแดงแล้วนะว่าจะมี
พี่มันคือของเล่น
มันคือของเล่นใช่ไหมอย่าเพิ่งแกะนะแป๊บนึง
โอ้ย
อย่าเพิ่งแกะ
โคตรแข็งอะ
ไม่มันเป็น
ตัง
อันนี้จะได้อะไรเดี๋ยวเราลองดูกัน แบบเดิมนะคะ Ferrero Rocher อันนี้อะไร เดี๋ยวก่อนอันนี้ไว้ทีหลัง
ไม้บรรทัด
ซ้ำอีกแล้วอ่ะ
ไม้บรรทัดแน่นอน
ไม่งั้นก็สกิดปก
ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่เป็นโทรศัพท์อ่ะ หุย
ได้ตังค์เหรอ
ไอ้ตัง
เท่าไหร่อ่ะ
นี่นะคะเราได้ตังแล้ว2 บาทแน่
2 บาทเนี่ย
โอ้ 2 บาทนะคะ
เอ้ยอันนี้ลูกข่าง
อันนี้เป็นลูกข่างนะคะแล้วก็ได้ตัง2 บาทนะคะ2 บาท2 บาทนะคะ2 บาทกี่กล่องไปแล้ว10 กล่องแล้วนะคะได้2 บาท อันนี้อีกเสียงมันแบบ
เสียงไอ้ที่หนูเล่นเมื่อกี้
เสียงที่คุ้นเคยนะคะ อันนี้กล่องที่11แล้ว
เฮ้ยไม่ เอ้ย
เลข7
อันนี้เป็นเลข7นะคะอันนี้ได้แบบใหม่ นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม กล่องสุดท้ายกล่องที่12มาลุ้นกันว่าจะได้อะไร
ได้ตั้ง2 บาทเนี่ย ไม้บรรทัด
จัดกุ้มเนาะ
จึง แบบเด
12 กล่องิได้2 บาท
ม
คนละอันเลย
แบบเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตลองแกะดูนะว่ามันคืออะไร
เอาลายไหนกันดีจ๊ะ3 คนเรา
เอาสีชมพู อุ้ยไม่อันตรายน่ารัก
เอาสีชมพูอ่ะ
ไม่เราสีชมพู
งั้น
นี่นะคะเดี๋ยว
เอาไหนอ่ะ
แกะดูมันคืออะไร มันคือของเล่นเหรอทุกคน
มันของเล่น
มันคุ้มไหมเนี่ยเธอ เอ๋ยมันคือของเล่นจริงๆนะคะทุกคนดูสิข้างในมันเป็นแบบเนี้ย
ไหนดูดิ
เห็นไหม เนี่ย
พี่มันมีของข้างใน
มันมีของข้างในอีกเหรอ
ใช่
มีตังค์เปล่า
เราต้องลองแกะแล้วแหละ
มีทองหรือเปล่าคะ
ต้องลองแกะแล้วแหละแกะแล้วแหละ
แค่
เฮ้ยตกใจ
ว่าแหละมันต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน1,000,000%
ตะกิมเฮ้ย
ตายยัง
อุ้ยเหี้ยแม่มึง
จิ้งจก
เฮ้ยมันหยึกยืย ไม่กิ้งกา
อันนั้นคือ
นอนอุ้ยยังคือ
ไหนเอามาให้ทุกคนดูหน่อย
กิ้งกา
เอาให้ทุกคนดูหน่อย
คือเนี้ย นี่มาจะแกะ
กิ้งกา
อันนี้ลูกที่2นะคะลูกที่2เป็น ยื้ยนะคะเป็นหนอนเป็นยื้ย
เป็นยื้อ
ลูกที่2เป็นหนอนทุกคนดูดิ
มันไม่ใช่ตะกิ้มมันคือกิ้งก่าค่ะทุกคน
เดี๋ยวลูกที่สอง
ตะกิ้มคืออะไรอ่ะ
จิ้งจก
เนย
เหมือนมาก
กินไหม กินไหมกินหนอน
ฮาโลวีนชัดๆ
เฮ้ยคนลุก
เฮ้ยเก็บไว้ให้หนูแต่งฮาโลวีน
เอาไป
อะไรอ่ะ
ไส้เดือน อันนี้ไม่น่าหยี
เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูนะคะว่าสรุปเราได้อะไรบ้าง อะไรอะ
ไส้เดือน
เว้ยทำไมตัวมันใหญ่จังคนลุก
เอาไปแกล้งแม่
เอาใส่เข้าไปเอาใส่เข้าไป ทุกคนนะคะ ลูกที่3ได้เป็นแบบเนี้ยไส้เดือนเหรอแบมไส้เดือนใช่ไหม ไส้เดือนเฮ้ย ไม่โอเคเลยนะคะ
วันนี้พี่ให้
วันนี้เราได้กำไร2 บาทนะคะ ลงทุนไปทั้งหมด
กี่บาทไม่รู้
ถ้าไปซื้อร้านส่งอันนี้มัน55 บาทนะทุกคนมันได้12 กล่องอ่ะ55 บาท
ขาดทุนตั้ง 33 บาท
ได้กำไรมา
ขาดทุนดิ33 บาท
ฮะ ฉันซื้อไป55 บาทนะ ฉันได้มา2 บาทเท่ากับว่าฉันได้กำไรมา7 บาท ก็กล่องมันปกติมันต้องเท่าไหร่ เนี่ยแหละนะคะ นี่คือกำไร หรือว่าใครคิดว่าขาดทุนก็เม้นต์มานะคะ คลิปหน้าอยากให้พวกเราไปทำอะไร คอมเมนต์มาใต้ข้างล่างเลยนะคะ ว่าอยากให้เราไปทำอะไรนะคะ อยากให้เราไปซื้อกล่องสุ่มหรือไปซื้อ
ตัวเนี้ย
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ ลูกๆอะที่มันแช่น้ำแล้วมันพองอะ
เบบี้คิตตัน
เบบี้คิตตันนะคะ ใครอยากให้เราไป เอาเบบี้คิตตันมาแช่น้ำให้ดูนะคะ ระหว่างอุณหภูมิน้ำเย็นกับน้ำ อุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าลูกมันจะใหญ่โตกว่ากันขนาดไหน เราขอสำรวจกล่องดูก่อนมันจะมีซ่อนอยู่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูนะคะ ว่าเราได้อะไรกันบ้าง
พี่แป้งดูมันมี
นี่นะคะคือของทั้งหมดที่เราได้นะคะ ก็จะมีสเก็ตบอร์ด2อันนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัด3อัน แล้วก็มีไอเนี่ยเลข7นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ แล้วก็สัตว์ประหลาดอีก3ตัว แถมเงินอีก2บาทนะคะ นี่นะคะคือของทั้งหมดที่เราได้เลยเห็นไหม คุ้มไม่คุ้มคอมเมนต์มานะคะ คิดว่าคุ้มไม่คุ้มนะคะ แล้วก็คลิปหน้าทุกคนอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ